สวัสดีครับต้อนรับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง การลงปลาอยู่ชุมชนบ้านโคกก่องครับ อยู่กุดมน รายได้ก็เขาวัดทั้งหมดครับ หลายหมู่บ้านเลยมื้อนี้ต่างคนต่างหมานแล้วครับ เอา ถ่ายจับถ่ายให้พ่อด้วยเดี๋ยวพ่อจะเป็นคนขับรถ
ได้เลย
ถ่ายไปทางโน้น ได้ไหม
ได้อยู่ เลย เราก็มาอยู่กับสนูเหมือนเดิมเดิมเดิม
เห็นไหมล่ะ
เห็นอยู่
เออ ทางนู้นเห็นไหมปลาเยอะเลยทางนู้น
อืม
ปลาเยอะ ปลาเยอะ
เขาใส่มองเขาดักมองนั่นเหรอ
มองไว้ด้านข้างก็ได้
อืม
มองมาดักไว้ด้านข้าง มองได้ด้วย อ๋อมองมาดักไว้แล้วก็หว่านแห
แต่น้ำตื้นนะพ่อ น้ำตื้น
มันจะลึกอยู่นะ ไม่ใช่
ห้ามจับปลาทุกชนิด
เออ
เอาแล้วเขามาทำไม
ไม่เขาจะข้ามเรา
คนนอกเหรอพ่อ
เออ ทางไป ทางไปอยู่ นี่หัวทางโน้น
โอ้นั่นไง
เห็นไหม
เห็น
ตามไปนะครับตามทางเลย ฝั่งนี้น้ำจะลึกด้วย
นี่นี่ตัวไหนคนเอาเลยตัวนึงสองเที่ยวกัน
ไหน
เออเอาใส่กันแม่เขาเอาใส่กันแม่ มันจะไปอันโอ้ย ว้าย ครับสวัสดีครับ เปล่ามันบ่ดังเนาะมันบ่ใช่ ไปเร็วไปเร็ว
ปลาเร็วเด้อปลาเร็วเด้อ
อภัยแล้วอภัยแล้วมาดิ เออเขาบ้านแบบนี้ อันก้อนเขาบ้านแบบนั้นก้อน
ลงเม
วานเดินกระถือเนี่ยวานวานหาขอบคุณทางคุณอา ไอโยนะครับนำโชคของเรานะครับทีมหัวหน้าเรือต่อไปนะครับ พวกหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งชุดนะครับ หัวหน้าไชโยของเรานะครับ
เพื่อนสมัครได้ย่างอ้อมสระนะ
ตกบนหน่อย
เนี่ยนะครับเราเตรียม
มาเบิ่งมาเบิ่งมืออาชีพ
มาให้อีกครับสองตัวนะครับสองขวดขอบคุณทางหัวหน้าอำนวยหานุกุลนะครับหัวหน้าชัยโย
ให้มืออาชีพลงมึง
นำโชคหัวหน้าชัยโยสิริยมของเราแหละครับก็ ครับชอนำโชค กับมันมันนะวันนี้นะครับหนึ่งสองสามไป หัวหน้าทำเรื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูด้านทดออกแล้วหัวหน้าครับจะใส่นอ อ่ากิโล เมื่อตาขึ้นมากิโล ปัดกันขายได้ตัวไหนเนาะทางหุ่นตาตะออกกิโลนี่ ว่ากะขอบคุณนะครับทางหัวหน้าค่ำนะครับหัวหน้ากิโลนะครับดูแลความเป็นรอยในการถือบัตรถือตัวของพี่น้อง มาลงป่านะครับขอบคุณพระเจ้าสูงคณะคณะกรรมการผู้นำนะครับทั้งสองคุ้มผู้กองสบายซอนะครับร่วมกันมานะครับ ติดภารกิจนะครับนี่ทางสบายซอเป็นติดภารกิจ กองติดภารกิจแต่ผมก็ขออนุญาตให้ทางสัมภซอยไปนะครับ มีการลาเสด็จนะครับจากมีรายได้จากบาทก็ตามนะครับแต่ร้อยบาทสองร้อยบาทก็ตามมาเขาได้คือว่าเอาเงินเขาวัดนะครับ มีส่วนร่วมในการทำบุญนะครับพอเหตุตั้งสี่ก็คือว่ามันถืออยู่ มาสงวนไว้ตั้งแต่ปีใหม่นะครับก่อนปีใหม่มานะครับสงวนไว้พี่น้อง ว่ามาลูกป่าอะไรกินที่แรกว่าแต่ว่าเฮ็ดบุญ แต่ว่าพี่น้องมันว่าเอาไปเอาปลามูลนะครับเออก็ขอเห็นดีนำนะครับเพราะว่าไปนี่เอาปลาตัวนี้ลงปลาเป็นอย่างเออ น้อยบาลายคือซ้ำคนเห็นคนซ้ำนี่กับซ้ำนี่แหละครับวัดหาสิบบาทนะครับกับยี่สิบบาทตามพี่น้องเนาะมาตินะครับ ผมกัน ยินดีนะครับพี่น้องเดินทางมานะครับว่าทางไกลนะครับถือว่ามีบุญวาสนานะครับที่มาร่วมทำบุญมหาชาติมาง่ายนะครับเขาจะเอาเงินตัวนี้เอาสมทบทุนบุญมหาชาติ เอาบนเมษายนนะครับวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองเดือนเมษายนนะครับขอประชาท่านพี่น้อง ทุกท่านนะครับพอได้เข้าพบกับวังประโดต้นดองเดดองนะครับ
ไป ไปแล้วครับทีมงาน <laughs> ทีมงานครับทีมงาน
เออเป็นว่าเห็นแต่เต่าวัติวัน
ย่างอ้อมน้องยังบ่ทันได้ลงแหอยู่
ปลาขึ้นเนาะปลาขึ้นระว่าเวียพวานนะบ่ท่านได้เปิดปลาแม่ลูกปลาโดแม่ลูกบักไงได้เลยทั้งหลายทั้งโลก
ย่างอ้อมน้องยังบ่ทันได้ปลายังโตอยู่โอ้ยน้องกูนี่เนาะ <laughs> จะน้อยใหญ่เอ้ย
เขาแจ้งมาได้ว่าขึ้นสองเทือเพิ่นว่าขึ้นไปยังสองเทือ เออเอาซ้อมเอาบ่ไปยังดอกท่านสบต
เอาได้แล้วเว้ยได้มองย่นไข่แล้วเว้ย <laughs> เอาแล้วเด้อกูบาทนี้เป็นเจ็ดแล้วนะ
ว่าทาง
โอ้อดีต เดี๋ยวหากินแข่งกับพ่อได้เสียแล้วนี่
ครับขอขอบคุณทางพี่น้องเดินทางมารวม ลงแห่นะครับมีแต่เซียนเซียนนะครับเฮากับเซียนเทมังเหรียญถึงเซียนแท้นะครับมาเมื่อนี้นะครับคือว่าเป็นบุญนะครับเซียนแท้มาเห็นน้ำเพิ่นกระท้อยนะครับเพิ่นมีแพนะครับเพิ่นมักแพน้ำบางเลิกเอาน้ำหัวเข่าเซียนหน่อยนะถือแห่
เอ้ยบ่เหลือแล้ว
โอ้ขอบคุณของเฮานะครับขอบคุณนะครับพี่น้องเดินทางมาต่างถิ่นต่างหมู่บ้านนะครับว่าเป็นช้างแก่นดงมา
โอ้
จากคุณยายสุบรรณนะครับ จะลงปลาคือกันนะครับแจ้งข่าวพี่น้องเซียนแฮนะครับเซียนนะครับไปนะครับ วันที่หก เมษายนนะครับบ้านน้องเกาะน้อยตำบลตุว่าอำเภอสตึกนะครับ เป็นสิมีลงปลานะครับเป็นปลา ปลาปล่อยนะครับปลาปล่อยปลาปลาตะเพียนปลาเต้สามร้อยดินพังสองร้อยนะครับขอประชาสัมพันธ์ขอบคุณนะครับทางทางบ้าน อันมาร่วม ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงนะครับต่อไปนะครับ
ได้บ่
บ่ อยู่น้ำฟังเนาะ ซ้ำไปอันลุยปลาน้ำปลาผือซื่อๆปลาก็เลื่อนเห็นอยู่มาเอาบ่ได้
ครับตอนพี่น้องตอนนี้ อาบน้ำตอนออกเด้อเอาปลามาโซ่เนี่ยมันใช่สุยงนี่แหละได้ปลาแล้วต้องกาย น้ำท่วมนะครับน้ำท่วมมาประเด็นปลา อาศัยอยู่นะครับว่ากัดเอาเป็นมาพ่อแล้วพ่อแล้วอาเคืองอาเคืองเข้านี่แหละได้ปลา ปลาอีหลีครับเออแต่คอครับตัวหนึ่งชื่อกับพ่อขาย เพราะว่าทำไปเป็นกรรมการเป็นอยากกี้ปลาเออสบตอีกคนนะสบตมัดรายงานแน่สบตสุบรรณ อบตแปร อบตแปรมานอนขึ้นแต่สี่ทุ่มนอนนอนเฝ้าอีหลียัน ยันเขาว่าปลาตัวมันนะ
ยันปลาหาย
เออปลาหาย ก็จองอยู่ไหนที่มันออกจากเรื่องรถปิกอัพน่ะอันนี้นั่นแหละ ขอขอบคุณเด้อทางพี่น้องบ้านโนนพลายเนาะเฮ็ดนะครับคือของหมู่บ้านเฮา เงินก็คือเขาวัดเท่านั้นก็จบ
ตกใจหมด
ตั้งการสั่นนะครับ
ไม่ได้กินดอกเด้อกูยืนเฝ้าอยู่
ขออย่ามากวดนะครับกวดคือกวด บ่ให้กวดแต่บ่ให้ช็อตนะครับเพราะว่าทาง ที่กฎหมายนะครับคือให้พี่น้องบ่ให้ล้อมนะเอาไว้บ่ให้ล้อมป่าบ่ให้มากัดป่าล้อมบ้านแหนะครับ เออพี่น้องว่านธรรมชาติว่านนี้ได้นะครับบ่ให้กัดมีการกัดนะครับ
นิ้ว นิ้ว นิ้วนิ้ว
ครับคลิปนี้ก็คือสิพ่อ
นิ้ว
พี่น้องส่ำนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่าลืมติดตาม
ฉันเห็นอยู่
ติดกด Subscribe ด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ